ถ้าอยากรู้ถูกครามให้กระจ่าง
พวกเราก็พร้อมจะแถลงไข
เปิดทุกปมปริศนาที่ซ่อนไว้
Crime Junction คนคลั่งคดี
นี่เราอยู่ไหนครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เสียงอะไรอ่ะ
ช่วยด้วย สวัสดีครับผมฟาโรจาก The Common Thread ครับ
สวัสดีครับผมตังมะพรครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตังสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้แปลกตามากคุณตัง
ผมนึกว่าเดินอยู่จตุจักรที่ขายต้นมงต้นไม้
ไม่ใช่หัวกะโหลกอะไรติดไมค์คุณมาคุณพาผมมาอยู่ที่ไหนครับวันนี้
วันนี้ฮะเรามาสถานที่พิเศษวันนี้เรามาเยือนช่อง Prime Video Thailand นั่นเองครับ
ออกนอกบ้านครั้งแรก
ใช่ครับเรียกว่ามาเซ็นชื่อแล้วมันเนี่ยมาเยือนแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
CJ มาเยือนที่ Prime Video Thailand แล้ว
ใช่แต่ก่อนหน้านี้คุณตังก็ไปผมก็ไปตอนนี้เรามาแพ็คคู่อีกแล้ว
ใช่ฮะ แพ็คคู่ครับแล้วก็แน่นอนครับการมาครั้งแรกแล้วก็จัดรายการครั้งแรกที่ Prime เราต้องจัดเต็ม
จัดเต็มครับ
โอ้วันนี้เนี่ยทั้งชงทั้งฉากอะไรเยอะแยะมากมายแล้วธีมเราล่ะวันเนี้ยอ่ะ
ธีมเรามาขนาดนี้นะครับมาเยือนพรามทั้งทีบอกเลยว่าไม่มีความธรรมดา
เออ เออ ครับ
ด้วยความที่เราก็เป็นเพื่อนกันมานานหลายปีและนี้เราจะมาธีมในการฉลองความเป็นเพื่อนครับผมเลยหยิบยกหนึ่งในธีมขึ้นมาคือกินเพื่อนเพื่อรอด
อืม เป็นไง อือหือคือเขาเรียกว่ารักกันแทบปานจะกลืนกิน
รักปานจะกลืนกิน
หากคุณอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่าง และการรอดชีวิตเดียวที่คุณมีคือต้องกินเพื่อนเพื่อเอาตัวรอดคุณจะทำแบบนั้นหรือเปล่าถูกไหม
คุณจะทำแบบนั้นไหม
<laughs> แบบว่า ไม่เราก็จำมั่มเหมือนกันแหละช่วงนี้เราก็
อ๋อโอเค ไปด้วยกันได้
อร่อยเหมือนกันทั้งคู่ใช่
อยู่แน่นอนครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับ
วันนี้ก็มาที่พรามครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องราวที่เราอยากจะหยิบยกมาเล่าไม่อยากให้มันธรรมดาแล้วรู้สึกว่าธีมนี้เป็นหนึ่งในธีมที่โหมันนึกภาพถ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นจริงๆคนที่เราใกล้ชิดคนที่สนิทเนี่ยเราจะกล้าที่จะกินเขาได้ไหมเพื่อเอาชีวิตของเราให้รอดพ้นจากสถานการณ์เหล่านั้นไป
เออ อ่า เออ ใช่ครับแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าที่เรายกธีมอะไรมาแบบเนี้ยเพราะว่าเฮ้ยไปดูซีรีส์หนึ่งมาครับ
ครับผม
และคิดว่าถ้าในชีวิตจริงมันจะเป็นยังไงเนี่ยซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่าอะไรฮะ
Yellow Jacket ครับซีรีส์สุดระทึกขวัญเลยที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มนักเรียนหญิงทีมฟุตบอลประจำโรงเรียนครับที่สหรัฐอเมริกาและเขาเพิ่งชนะในระดับโรงเรียนและกำลังจะไปแข่งต่อในระดับประเทศซึ่งในระหว่างที่พวกเขาเนี่ยกำลังขึ้นเครื่องบินเดินทางไปปรากฏว่าเครื่องบินตกกลางป่าครับและพอเครื่องบินตกกลางป่าทำให้เด็กๆนักเรียนรวมถึงตัวโค้ชและทีมงานทั้งหมดนะครับจะต้องเอาตัวรอดจากทั้งภูมิประเทศสัตว์ป่าที่โหดร้ายและตลอดระยะเวลาปีกว่าๆที่เขาติดอยู่กลางป่านั้นนะครับจนกว่าทีมกู้ภัยจะมาช่วยเนี่ยพวกเขาก็มีคนที่รอดชีวิตไปได้แต่มันมีความลับอยู่ครับคุณตังความลับของการเอาชีวิตรอดเนี่ยเราจะไปติดตามดูแล้วก็ลุ้นกันว่าพวกเธอทำอะไรลงไปบ้างกลางป่าและสามารถรอดชีวิตมาได้ยังไง
อืม
บอกเลยว่าไม่ธรรมดา โดยเรื่องนี้จะเล่าเรื่องแบบ2ไทม์ไลน์
ครับ
คือไทม์ไลน์ตอนที่ยุคปัจจุบันที่นักเรียนหลายคนเนี่ยรอดชีวิตมาได้ แล้วก็เติบโตผ่านไป 25 ปี แล้วก็ไทม์ไลน์ย้อนกลับไปในอดีตตอนที่พวกเธอเนี่ยยังเป็นเด็กนักเรียน แล้วต้องพยายามเอาตัวรอดกลางป่า
อืม
แล้วก็จะมีพวกเรื่องของการแบล็กเมย์เรื่องของการฆาตกรรมที่มีปมปัญหามาจากอดีต ไปติดตามกันได้ครับ Yellow Jacket Prime Video
แค่ฟังเนี่ยตังก็ว่าโอ้โหอยากดูแล้วล่ะ ประกอบกับวันนี้นะครับ เรื่องราวเหตุการณ์จริง คดีจริงที่เราจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังที่ช่อง PrimeVideoThailand มันก็มีการ relate กัน ถึงเรื่องในซีรีส์ มีอะไรคล้ายๆกันเหมือนกัน
บอกเลยว่าไม่แพ้ซีรีส์ที่เราหยิบยกมาป้ายยา
ใช่ครับเข้มข้นทั้งคู่ทั้งซีรีส์แล้วก็เรื่องจริงเคสจริงที่เราหยิบยกมาเล่า
ครับ และนี่ก็เป็นเพียงแค่ไฮไลท์คลิปสั้นๆนะครับ ถ้าหากอยากจะติดตามรับชมเรื่องราวแบบเต็มๆของ Donner Party ขบวนนักล่าฝัน กินกันเพื่ออยู่รอด ไปติดตามกันได้ใน YouTube Channel Prime Video Thailand ซึ่งผมจะแปะเอาไว้ใน Description พินเอาไว้ใน Top Comment หรือง่ายๆเลยครับ กดที่ไปที่ด้านข้างนี้ได้เลย กดไปดูเลยครับ มีซีรีส์ดีๆ มาป้ายยาด้วยนะครับ